กระทรวงศึกษาธิการและสอวน แถลงข่าวการประชุมวิชาการนานาชาติว่าด้วยการเรียนการสอนคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ เมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เป็นประธานแถลงข่าวการจัดงาน การประชุมวิชาการนานาชาติว่าด้วยการเรียนการสอนคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ หลังภาวะการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เพื่อเฉลิมฉลองในวาระครบรอบ หนึ่งร้อย ปี วันประสูติสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ ระหว่างวันที่ สามสิบ ตุลาคมถึง หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ โดยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินเป็นองค์ประธานในพิธีเปิดการประชุม ซึ่งงานแถลงข่าวมีผู้เข้าร่วมประกอบด้วย ว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดา รักษาราชการเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปลัดกระทรวงศึกษาธิการ ผู้แทนมูลนิธิสอวน และผู้แทนสสวทเข้าร่วมณกระทรวงศึกษาธิการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวว่า ตามที่ยูเนสโกได้ประกาศยกย่องสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ เป็นบุคคลสำคัญของโลกด้านการศึกษา วิทยาศาสตร์และวัฒนธรรม และร่วมเฉลิมฉลองพระเกียรติคุณของพระองค์ ในวาระเฉลิมฉลองครบรอบวันประสูติ หนึ่งร้อย พรรษา รัฐบาลไทยได้มอบหมายให้กระทรวงศึกษาธิการ โดยสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ร่วมกับมูลนิธิสอวน จัดการประชุมวิชาการนานาชาติ ว่าด้วยการเรียนการสอนคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ หลังภาวะการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า International Conference on Mathematics and Science Education in the Post-COVID nineteen Era Global Issue Awareness ระหว่างวันที่ สามสิบ ตุลาคมถึง หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งถือเป็นการประกาศศักยภาพของประเทศไทย ในฐานะเจ้าภาพงานนานาชาติ ที่ระดมสมองของบุคลากรชั้นแนวหน้า ทั้งนักวิทยาศาสตร์รางวัลโนเบล นักวิจัย นักวิทยาศาสตร์ และนักการศึกษาชั้นนำของโลกโดยมีผู้ร่วมงานในประเทศและจากนานาประเทศจำนวนกว่า ห้าร้อย คน เพื่อร่วมกันหาแนวทางเยียวยาผลกระทบจากการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เพิ่มคุณภาพการศึกษาให้สามารถก้าวข้ามอุปสรรคสู่การพัฒนาที่ต่อเนื่องและยั่งยืน โดยได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินทรงเป็นองค์ประธานในพิธีเปิดการประชุม พระราชทานปาฐกถาพิเศษ ทรงร่วมรับฟังการบรรยาย ระหว่างวันที่ สามสิบถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และทอดพระเนตรนิทรรศการทางวิชาการ